สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับสาระดีกีฬาดังรายการนะครับที่จะพาคุณนะครับไปอัปเดตทุกความมันในโลกของกีฬาเช้านี้นะครับเรายังคงอยู่กับการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพ พี วี เอฟ ลีกของสหรัฐอเมริกานะครับในคลิปนี้เราจะพาท่านไปชมศึกเดือดระหว่างสองฟอร์มนะครับสองทีมฟอร์มแรงต่างขั้ว ColumbusFury นะครับทีมบ๊วยของตารางที่ตอนนี้นะครับกำลังฮึดขึ้นมาอย่างร้อนแรง พบกับ SanDiegoMojo ทีมแกร่งนะครับที่ ฟอร์มประเภทผีเข้าผีออกแต่ล้มทีมใหญ่ได้หมด ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตผลงานล่าสุดของฝั่ง ColumbusFury จากทีมที่รั้งอันดับสุดท้ายของตารางนะครับตอนนี้พวกเธอ กำลังกลับมาอย่างแท้จริงชนะสองนัดติดต่อกันนะครับโดยก่อนหน้านี้ พลิกล็อกนะครับโค่นอินดี้อีกในทีมอันดับสี่ของตารางไปอย่างสุดมันสามต่อหนึ่งเซตต่อด้วยการตบเวกัสทิวนะครับทีมอันดับเจ็ดไปแบบขาดลอยสามต่อศูนย์เซตก็ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ได้เจเจนุศราต้อมคำนะครับมือเซตระดับตำนานทีมชาติไทยของเรามาร่วมทัพ ฟิวรี่นะครับก็เปลี่ยนไปเห็นได้อย่างชัดเจนเกมบุกมีชีวิตชีวาจังหวะการเล่นแม่นยำมากขึ้นและที่สำคัญนะครับมีความหวังในการหนีบ๊วยในโค้งสุดท้าย ส่วนคู่แข่งขันในวันนี้นะครับไม่ใช่ทีมไหนนะครับแต่คือ SanDiegoMojo อดีตต้นสังกัดเก่าของเจเจนุศราเองนะครับผลงานสองนัดหลังสุดของโมโจนะครับแพ้สูสีให้กับอันดับสองของตารางอย่างแอตแลนตาไว้ไปสองต่อสามเซตก่อนที่จะหักปากกาเซียนนะครับพลิกชนะจ่าฝูงโอมาฮาซูเปอร์โนวา ไปแบบเหลือเชื่อครับสามต่อหนึ่งเซต นัดนี้นะครับทั้งสองทีมเจอกันที่สนามเนชั่นไวท์อารีนานะครับซึ่งเป็นรังเหย้าของ ColumbusFury และนี่นะครับคือรายชื่อนักกีฬาตัวจริงของฝั่งเจ้าบ้านที่วันนี้นะครับพร้อมลุยเต็มสูบ หมายเลขสองอิซาเบลล่า ราพาสนะครับผู้เล่นในตำแหน่งบีหลังผู้เล่นหมายเลขยี่สิบสี่แอบบี้วอลเกอร์ ตำแหน่งบอลเร็ว หมายเลขสิบสี่เจนิสเลานะครับผู้เล่นในตำแหน่งบอลเร็วเช่นกันหมายเลขสิบหกไรน่าเทอรี่ผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสาหมายเลขสิบเจ็ดเมแกลัสนะครับ คนนี้ก็หัวเสาเหมือนกันครับหมายเลขสิบห้านุศราต้อมคำ ตำแหน่งเซตเตอร์และหมายเลขยี่สิบพอล่าเซโลเม่ผู้เล่นในตำแหน่งริเบโร ศึกนี้นะครับบอกได้เลยว่าดุเดือดแน่นอนครับก่อนที่เสียงนกหวีดจะดังขึ้นนะครับเป็นสัญญาณเริ่มต้นเซตแรกของศึกแห่งศักดิ์ศรีกล้องนะครับจะจับไปที่เจเจนุศราต้อมคำที่ยังคงเปี่ยมด้วยพลังและประสบการณ์ใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มของเธอนะครับบอกได้ชัดเจนว่าแม้จะเจอกับทีมเก่าที่คุ้นเคยแต่วันนี้นะครับเธอพร้อมพา ColumbusFury เดินหน้า ล่าชัยอีกหนึ่งนัด การทักทายอย่างอบอุ่นขณะที่จับมือใต้เน็ตตะข่ายนั้น เต็มไปด้วยความเคารพก่อนที่ทั้งสองทีมนะครับจะเปลี่ยนโหมดเข้าสู่แข่งขันเต็มรูปแบบ ไม่มีมิตร ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีอดีต มีแค่ชัยชนะเท่านั้นที่สำคัญในเกมนี้ เปิดฉากเซตแรกนะครับ ทั้งสองทีมไม่ยอมกันเลยครับ ColumbusFury กับ SanDiegoMojo เปิดฉากแรกกันอย่างสนุกสุดสูสี แต้มไล่กันมาแบบไม่มีใครยอมใครครับ เสมอกันหลายครั้ง แต่เป็นทางฝั่งโมโจที่ยังคงคุมจังหวะขึ้นนำอยู่เล็กน้อย เกมดำเนินมาถึงช่วงกลางเซตนะครับ จุดเปลี่ยนก็เริ่มขึ้น เมื่อฟิวรี่ไล่ตามมาเป็น สิบหกต่อสิบเจ็ด จากจังหวะเกมรับที่เหนียวแน่น ก่อนที่จะตีเสมอสำเร็จ สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ด บรรยากาศเริ่มเดือด จังหวะต่อมาครับ ริเวราเซตเตอร์สำรองนะครับที่ลงมาหนุนเกม วางบอลแม่นสุดๆให้กับแอบบี้วอลเกอร์ พุ่งขึ้นตบใส่หน้าโมโจแบบจังๆนะครับ ฟิวรี่พลิกขึ้นนำ สิบแปดต่อสิบเจ็ด เป็นครั้งแรกในเซตนี้ ยังไม่พอครับ ไรน่าเทอรี่กระโดดขึ้นบล็อกลูกตบของยัสมินเบอร์ดาดกานีได้แบบสุดสวย พาฟิวรี่นะครับหนีห่างเป็น สิบเก้าต่อสิบเจ็ด และยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ เทอรี่กดอีกสองแต้มติดต่อกันแบบเต็มเหนียวนะครับทำให้ฟิวรี่นำโด่ง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด พูดง่ายๆนะครับ คือฟิวรี่ทำไปหกแต้มรวด ตั้งแต่ไล่ตามตีเสมอและแซงหนี แม้โมโจนะครับจะพยายามไล่คืนมาแบบติดๆ แต่ช่วงท้ายนะครับดูเหมือนเริ่มสะดุด เกมรุกไม่คมเท่าเดิม มีเปให้เห็นนะครับ ขณะที่ฝั่งฟิวรี่กลับนิ่งกว่าชัวร์กว่า และคุมเกมได้หมด สุดท้ายครับ ColumbusFury ปิดเซตแรกไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ขึ้นนำ หนึ่งต่อศูนย์ เซตอย่างสมศักดิ์ศรี ใช้เวลาในการแข่งขันเซตแรกทั้งสิ้น สามสิบ นาที เข้าสู่เซตที่สองนะครับ เกมยังคงเต็มไปด้วยความดุเดือดทั้ง ColumbusFury และ SanDiegoMojo ยังสู้กันแบบไม่ยอมกันนะครับ ช่วงต้นเซตทั้งสองทีมยังผลัดกันทำแต้มสูสีคู่ขี้ไม่มีใครยอมใครครับ แต่แล้วนะครับฟิวรี่ก็เริ่มขยับเครื่องเร็ว ไล่ทำแต้มฉีกหนีแบบต่อเนื่องนะครับ ขึ้นนำแปดต่อสี่ จากนั้นขยับไปเป็น สิบสองต่อเจ็ด และ สิบหกต่อสิบ ทั้งจังหวะบุกที่แม่นและเกมรับที่เหนียวแน่นนะครับ กลายเป็นทีมนะครับที่ครองเกมในช่วงกลางเซตไปได้ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชม โมโจไม่ยอมง่ายๆนะครับ พวกเธอเริ่มตั้งหลักได้และฮึดสู้เร่งเครื่องไล่ตีตื้นจนมาเป็น สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด จุดนี้ครับท่านผู้ชมดูเหมือนจะเริ่มกลับมาสูสีอีกครั้ง แต่แล้วนะครับโมโจกลับไปแผ่วช่วงปลายเซตอีกครั้ง เกมบุกขาดความเฉียบคม ในขณะที่ฝั่ง ColumbusFury นะครับยังคงแน่นอนทุกจังหวะ สุดท้ายกลายเป็น ColumbusFury นะครับที่ปิดเซตที่สองลงได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ใช้เวลาในการแข่งขันเซตนี้ประมาณ ยี่สิบแปด นาที ColumbusFury ขึ้นนำ สองต่อศูนย์ เซต ขยับเข้าใกล้ชัยชนะไปอีกหนึ่งก้าวเต็มๆ เข้าสู่เซตที่สาม บรรยากาศในสนามยังคงเข้มข้นไม่แพ้เซตก่อนๆนะครับ และเป็นทางด้านฝั่ง SanDiegoMojo ที่ออกสตาร์ทได้ดีขึ้น เปิดเกมนะครับนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ และค่อยๆฉีกหนีนำห่าง สิบเอ็ดต่อเจ็ด ในช่วงต้นเซต แต่ ColumbusFury ครับก็ไม่ยอมง่ายๆครับท่านผู้ชม พวกเธอเริ่มเร่งจังหวะเกม และใช้การตั้งรับที่เหนียวแน่น กดดันให้โมโจนะครับทำแต้มได้ยากขึ้น ก่อนที่ฟิวรี่นะครับจะไล่จี้อย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จ สิบสองต่อสิบสอง เกมกลับมาสูสีอีกครั้ง แต่โมโจนะครับก็ฮึดกลับมาทันทีทำสามแต้มรวด ขึ้นนำอีกครั้งที่ สิบห้าต่อสิบสอง และดูเหมือนจะไม่ยอมเสียหน้าครับ ฟิวรี่ก็กดคืนบ้าง สามแต้มรวดเช่นกัน กลับมาเสมอได้ที่ สิบห้าต่อสิบห้า จุดนี้นะครับบอกได้เลยว่าแลกกันหมัดต่อหมัด ช่วงกลางถึงปลายเซตนะครับ ทั้งสองทีมเปิดเกมรุกใส่กันแบบไม่มีใครยอมใคร ผลัดกันขึ้นนำ ผลัดกันตีเสมอ จนแต้มมาอยู่ที่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเกมสุดมันบรรยากาศในสนามลุกเป็นไฟ แต่นะครับเซตนี้โมโจไม่แผ่วปลายเหมือนที่ผ่านมา พวกเธอรวมใจนะครับเก็บสามแต้มสุดท้ายอย่างเด็ดขาด ปิดเซตด้วยชัยชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง SanDiegoMojo ไล่ตามมาเป็น หนึ่งต่อสอง เซต ยังคงอยู่ในเกมนะครับ และไม่ยอมให้ชัยชนะหลุดมือไปอย่างง่ายๆ เซตนี้นะครับใช้เวลาการแข่งขันประมาณ สามสิบเจ็ด นาที เข้าสู่เซตที่สี่นะครับ เซตนี้คือจุดตัดสำคัญ SanDiegoMojo ต้องการลากเกมไปเซตที่ห้า เพื่อโอกาสพลิกกลับมา ในขณะที่ฝั่ง ColumbusFury นะครับต้องการปิดบัญชีให้จบตรงนี้ โมโจออกสตาร์ทได้ดีนะครับนำตลอดในช่วงต้นของทุกเซต และในเซตนี้นะครับก็ยังคงทำได้ดี เปิดนำตั้งแต่ต้น แต่ฝั่งฟิวรี่นะครับยังคงติดตามแบบไม่ปล่อย เล่นสงครามประสาทนะครับใส่จนเกมของโมโจเริ่มสะดุดเป็นช่วงๆ ฟิวรี่นะครับตามตีเสมอ ห้าต่อห้า ก่อนที่จะพลิกแซงนำ หกต่อห้า แต่โมโจนะครับยังไม่ยอมง่ายๆ ตีเสมอ หกต่อหก และพลิกกลับมา แปดต่อเจ็ด เกมยังคงเดือดขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงท้ายของกลางเซตโมโจเริ่มแผ่วนะครับเกมรุกเริ่มติดขัดในขณะที่ฟิวรี่เร่งเครื่องนะครับหนีห่างไปถึง สิบหกต่อสิบเอ็ด ทำแต้มทิ้งระยะได้ชัดนะครับโมโจยังไม่ยอมครับท่านผู้ชมพยายามไล่ตามกลับมาเป็น สิบห้าต่อสิบเก้า จนฟิวรี่ต้องขอเวลานอกเพื่อหยุดโมเมนตัมของคู่แข่ง ตอนนั้นนะครับแต้มอยู่ที่ช่วงตัดสินฟิวรี่นะครับต้องการอีกหกแต้มโมโจต้องการอีกเก้าแต้มใครจะเข้าเส้นชัยก่อนและก็เป็นนะครับ ColumbusFury ที่เล่นได้เสมอต้นเสมอปลายนะครับเกมรับยังคงแน่นเกมรุกยังแม่นจังหวะขึ้นตบไม่มีตกนะครับสุดท้ายคว้าชัยไปในเซตนี้ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า จบการแข่งขันครับ ColumbusFury เอาชนะ SanDiegoMojo ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ใช้เวลาในเซตนี้ ยี่สิบแปด นาทีนะครับรวมระยะเวลาการแข่งขันทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นาทีท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนๆนะครับในสนามจำนวน สองพันแปดร้ ร้อยสี่สิบแปด คน ColumbusFury นะครับผู้ทำแต้มสูงสุดอิซาเบล่าราพาสนะครับทำไป สิบเจ็ด คะแนนจากการโจมตี สิบห้า บล็อก สอง คะแนน เมแกนลัสนะครับทำไป สิบห้า คะแนนจากการโจมตี สิบสอง บล็อก หนึ่ง เสิร์ฟเอส สอง ไรน่าเทอรี่นะครับทำไป สิบเอ็ด คะแนนจากการโจมตี เก้า บล็อก สอง คะแนน ในการรับเสิร์ฟรับบอลเด่นนะครับในวันนี้ต้องยกให้พอล่าเซลเม่นะครับริเบโรของทีมรับบอล สิบเจ็ด ครั้งนะครับเปอร์เซ็นต์การรับบอลเสิร์ฟได้ถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์การรับบอลเสิร์ฟอย่างสมบูรณ์แบบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การรับเสิร์ฟไม่มีพลาดนะครับ ส่วนทางด้านนุศราต้อมคำนะครับ เจเจของเราวันนี้นะครับจัดไป สามสิบเจ็ด แอสซิสต์ ซึ่งหมายถึงว่านุศรานะครับเจเจของเราเซตบอลให้เพื่อนนะครับตบทำแต้มสำเร็จถึง สามสิบเจ็ด ครั้งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของเกมรุกฟิวรี่อย่างแท้จริงนะครับในการขุดบอลนะครับขุดบอลไปถึง สิบเอ็ด ครั้งแสดงถึงเกมรับแนวหลังที่ยอดเยี่ยมแม้เป็นมือเซตนะครับแต่ยังช่วยทีมในจังหวะตั้งรับได้หลายครั้งเจเจเรานะครับในวันนี้เสิร์ฟไปถึง สิบสี่ ครั้งไม่มีเสียไม่มีเอสนะครับสะท้อนถึงเกมเสิร์ฟที่ปลอดภัยมั่นคงไม่เสียแต้มให้กับคู่แข่งนะครับทางด้านการกระจายบอลของเจเจยังคงฉลาดและหลากหลายสลับเกมรุกให้กับเมแกนลัสลาพาสและเทอรี่นะครับได้มีโอกาสบุกอย่างต่อเนื่องและไม่ให้ง่ายต่อการอ่านเกมโดยคู่แข่งนะครับมีความนิ่งในจังหวะสำคัญเช่นนะครับจังหวะที่ทีมโดนไล่จี้ในเซตที่สองและเซตที่สี่ทำให้ฟิวรี่นะครับรักษารูปแบบเกมไม่ได้และไม่เสียโมเมนตัมการสื่อสารในสนามยังคงยอดเยี่ยมนะครับมีบทบาทนำเกมชัดเจนบทสรุปผลงานของเจเจของเรานะครับประสานทีมอย่างลงตัวสร้างจังหวะรุกที่แม่นยำรับบอลและขุดบอลช่วยทีมได้ดีนะครับเล่นด้วยความนิ่งและชี้นำทีมได้ตลอดแมตช์ถือเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เจเจนุศราแสดงให้เห็นว่าทำไมนะครับเธอยังเป็นมือเซตระดับท็อปของโลกแม้จะอยู่ในช่วงปลายอาชีพแล้วก็ตามท่านผู้ชมครับจากชัยชนะในนัดนี้นะครับทำให้ ColumbusFury นะครับหนีอันดับบ๊วยได้สำเร็จและก็ส่งผลให้ SanDiegoMojo นะครับคู่แข่งของเขาในวันนี้ตกไปอยู่อันดับบ๊วยแทนท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานนำมาฝากท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางทีมงานสำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ